นะ คุณบุภาก็ให้หัวใจกอดๆมานะคะคุณธนง บ้านทุ่งสวัสดีครับคุณธนงดงป่าไว้สวัสดีครับขอบคุณหัวใจพลังบวกนะครับผมคุณบุภาก็ให้หัวใจกอดๆมาขอบคุณค่ะคุณธนงดงพญาเย็นขอบคุณนะครับ ที่มาทักทายนะครับ ขอบคุณหัวใจพลังบวกครับผม นะ เนี่ยระยะข้างหน้านี้แหม่มก็เขาเรียกว่าถอนไม่ไหวแล้วอะถากไม่ไหวแล้ว ไม่ทันแล้ว นะ ไม่มองยังไง คือ มันไม่ได้จังหวะสักทีหนึ่งอะเหลือแค่สองอกเองสองอก สองอก สองอกเนี่ยแค่นี้ทำไม่เสร็จงงงงกับตัวเอง มันร่างกายเราไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ คือร่างกายเราทำเมื่อก่อนเราตากแดดตากลมได้ไง เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วอ่ะพอโดนแดดลมเนาะโดนลมหน่อยนึงก็ ก็ต้อง หลบแล้วอ่ะประมาณนั้นอ่ะไม่เหมือน มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงแล้วอะนะคะ เนาะ ขอบคุณนะคะคุณธนงคุณบุภานะคะคนลึกลับคุณพัชรพันธ์นะคะแม่นิวนะคะป้าดมนะคะคุณแอ๋วพิสมัยนะคะ นะคะคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาจอดให้นะคะ ก็อากาศด้วยเนาะ บางทีอ่ะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงด้วยแหละร่างกายเราปรับตัวไม่ทันมันก็เป็นไปได้ใช่ไหม เนาะ แล้วแดดก็ แดดมันไม่เหมือนเมื่อก่อนด้วยเมื่อก่อนแดดมันไม่จ้าแบบนี้ เดี๋ยวนี้แดดนะออกไปแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ นะจ๊ะ สู้แดดไม่ไหวจริงๆแดดมันจ้ากว่าเดิมเยอะอะนะ แม่มก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเป็นที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นที่อากาศเปลี่ยนแปลง ว่าเรา แดดมันทำไมแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย ว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงหรือว่า สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ว่าแดดมันจ้าขึ้นทำให้เราออกแดดไม่ค่อยได้หรือเปล่า บอกไม่ถูกเหมือนกัน นะคะ ขอบคุณนะคะสิบเก้าดวงใจค่ะ อืม นะ ขอบคุณคุณธนงนะครับที่มาทักทายครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆครับวันนี้แสงแบบจ้าเหมือนกันนะ แสงจ้านะคะทุกคน มันเป็นที่แดดด้วยไงแดดจ้า แล้วแหม่มก็อยู่ใต้ต้นมะละกอด้วยนะคะทุกคน นะ เนี่ยมาอยู่ใต้ต้นมะละกอค่ะ นี่ นี่ มะละกอลูกนี้ไม่สุกสักที มะละกอลูกนี้ไม่สุกสักทีนะคะ มะละกอลูกนี้ไม่สุกสักทีนะคะ ทุกคนนะคะนี่ นะคะ รออยู่ รออยู่ไม่สุกสักทีเอ้านี่ตัวอะไรเนี่ย กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้ด้วย ตัวอะไรอ่ะ นะคะ เอายาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ค่ะทุกคน นี่ลูกนี้สุกแล้ว สุกอีกแล้วลูกหนึ่งนี่ นี่ ทำไมลูกนั้นสุกก่อนน่ะ ฮะ ทำไมลูกนั้นสุกก่อนน่ะ ฮะ ทำไมลูกนี้ไม่สุกอ่ะ ลูกนี้ไม่สุกไหนลูกนู้นสุกก่อน เพราะอะไรอ่ะ มีแมลงหรือเปล่า มีแมลงเจาะหรือเปล่า เนี่ย ลูกข้างบนสุกก่อนลูกข้างล่างอ่ะทุกคน แปลกอ่ะทำไมอ่ะ เอ้า สุกจริงๆด้วย ลูกนี้ยังไม่สุกเลย ลูกใหญ่กว่าด้วย ลูกนั้นเล็กนิดเดียวยัง ยังสุกแล้วอ่ะ นะคะ เอ้าเป็นเพราะอะไรอ่ะ ลูกนี้ก็น่าจะสุกก่อนด้วยซ้ำ ไม่สุกนะคะเป็นลูกนู้นสุกก่อน เอองงอ่ะ นะคะ เออแปลกอ่ะ นะคะ ได้มะละกอกินอีกแล้วนะคะหนึ่งลูกนะจ๊ะ กินมะละกอก็ดีเหมือนกันเนาะแทนผลไม้นะเป็นผลไม้ที่กินแล้วทำให้ ท้องเราสบายๆเนาะ นะท้องเราสบายๆนะน่ะสุกแล้วลูกนั้นลูกเล็กนะคะ นะ ขอบคุณนะคะยี่สิบดวงใจนะคะ สุกแล้วนะลูกเล็กนะคะ ทุกคนนะ